ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเรียบร้อยครับ วันนี้ครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่หน่วยเลือกตั้งที่ 11 เขตเลือกตั้งที่ 2 ตำบลเมืองเหนืออำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ติดกับที่ว่าการอำเภอเมืองศรีสะเกษโดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับอยู่บ้านเลขที่ 35 ลำดับเลือกตั้งที่ 333 ซึ่งหลังจากใช้สิทธิ์เลือกตั้งเสร็จนะครับ ท่านผู้ว่าก็บอกว่าดีใจที่ประชาชนสนใจทยอยมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องสำหรับบรรยากาศการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่ช่วงเช้า ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับมีประชาชนต่างออกมาใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมาก เพราะกลัวว่าช่วงกลางวันอากาศจะร้อนจัด ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 2,741 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 1,150,000 คน ครั้งก่อนมีผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละ 56 ครับ ครั้งนี้ตั้งเป้าไว้ที่ร้อยละ 70 คาดว่าผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการจะทราบผลคะแนนประมาณ 18:30 น.เป็นต้นไป ที่สำคัญครับจะมีการรายงานผลแบบเรียลไทม์ครับ ซึ่งโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดครับชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน